สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เอาชวนชมนะคะ จะมาแต่งรากยกชวนชมออกมาจากถางนะคะ เพราะว่าเบียดมากนะคะ ออกมาจากถาง สิบสอง นิ้ว เพราะว่าไม่ได้ดูนานมากนะ จะเป็นสองปีแล้วมั้ง ไม่ได้ดู มันเลยรากมันก็เลยเบียดถาง เบียดขอบถางนะคะ รากก็เลยไม่โต คือโตช้านะคะ เป็นก๊อตกำไลแดงนะคะ ดอกกำลังมาสวยๆนะคะแต่ว่าถ้าเราเอาออกมาแล้วจะเปลี่ยนถางแล้วก็จะต้องแต่งรากนะคะ ก็ต้องแขวนไว้จนรากตรงนี้นะคะ อันนี้คือแต่งเส้นเดียวนะคะ ให้เพื่อนๆดู คือตัดรากฝอยพวกนี้ออกหมดเลยนะคะ เนี่ยเอาไว้นานเกินนะคะ ปล่อยไว้นานเกินมันเบียด นะคะ เบียดแบบนี้ค่ะข้างในเนี่ยค่ะ ก็ต้องตัดออกมันทิ่มเข้าข้างในนะคะ เพราะว่าเอาไว้นานเกิน จะสองปีหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> นะคะก็ต้องเอาออกอันนี้ก็เหมือนกันประมาณนี้ค่ะ ก็คืออันไหนที่มันไม่สวยก็เอาออกนะคะ ไม่งั้นมันจะไปแย่งอาหารทำให้รากหลัก เนี่ยโตช้านะคะ ใหญ่ช้าก็คือต้องแต่งรากเอามาแต่งออกหมดเลยนะคะ รากฝอย แล้วถ้าเราแต่งแล้วเนี่ยก็แขวนไว้สักประมาณ บางคนก็เอาไว้เป็นเดือนก็มีนะคะ เดือนสองเดือนจนบางทีก็ยอดใหม่แล้วก็ดอกก็มาตอนที่แขวน <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ บางคนก็เอาไว้เจ็ดวันสิบวันก็ก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ว่าให้ดูตรงนี้มันนิ่มนะคะ ตรงรากเนี่ยเป็นขึ้นสีเขียวนะคะ รากเขียว แขวนไว้จนกว่ารากเขียวนะคะ นั่นแหละ ก็ค่อยลงปลูกใหม่นะคะ แล้วก็พวกนี้ก็ริดๆใบออกนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกก็จะโรยค่ะ ใบก็จะโรยออกใหม่หมดเลยนะคะ รากสวยค่ะ เป็น ก๊อตกำไลแดงนะคะ ถ้าไม่ได้ดูนานก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ รากฝอยเยอะมาก เบียดกระถาง ทำให้โตช้า อันนี้หนักมากนะคะ หนักมาก นี่ค่ะ กิ่งสองข้างก็โอเคตรงกัน ซ้ายขวาก็ตรงกัน กิ่งเมนก็ ไม่สูงมากแต่ก็โอเค นะคะ แต่รากเบียดมาก รากเบียดมากนะคะ แล้วก็โตช้าเพราะว่ากระถางเบียด อันนี้เบียดขอบถางเลยค่ะ เนาะ ต้องแต่งอีกเยอะนะคะ ก็ ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ เอาไปตกแต่งออกมาก่อน <laughs> ถึงจะเห็นรากหลักได้นะคะ ต้องค่อยๆเล็มรากฝอยออกไปหมดก่อน แล้วค่อยมาดูว่าอันไหนที่มันทิ่มเข้าข้างในอย่างเงี้ยค่ะ เราค่อยเอาออกเงี้ยค่ะ ก็เฉือนตรงนี้ออกเลยนะคะเนี่ย เนี่ยเพราะมันทิ่มเข้าข้างในแล้วค่ะ ความงามหามีไม่แล้วค่ะ เพราะมันมุดเข้าไปข้างใน เหตุเพราะว่าเอาไว้นานเกินนะคะ ถ้าเอาไว้นานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ ตัวนี้ เอาไว้นานเกินนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เอาชวนชมนะคะเพื่อนๆที่จะเปลี่ยนถางนะคะแล้วก็รากฝอยเยอะๆแบบนี้ต้องตัดแต่งออกก่อนนะคะใบก็ริดออกดอกก็ริดออกนะคะ อ่าแขวนไว้จนกว่าราก ตรงนี้จะเขียวนะคะ ประมาณนี้นะคะให้รากเขียวแล้วก็นิ่มนะคะ จะเป็นยังไงก็ได้นะคะเป็นเดือนสองเดือนแล้วแต่นะคะค่ะแล้วค่อยลงปลูกใหม่เนาะ ค่ะแต่งเสร็จแล้วยังไงจะมาให้เพื่อนๆชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ